โอ้ยสู มื้อนี้วันวาเลนไทน์ สิมีไผให้ดอกไม้กูบ่วะ
โอ้ย หมู่สันผู้งามปานนี้ แต่ก็มีค่ะ หมู่ฉันงามคือหยังนี่
แม่นบ่สู ปะ เฮาไปร้านค้า
เออ ไปๆ ฉันละหิวน้ำ
แม่ครับ ผมมาแล้วครับ สวัสดีครับ
เอามาแล้วบ่ลูก เอาของไปเก็บ ไปอาบน้ำพักผ่อนไป
ครับผม
บ้านมาเฝ้าร้านให้แม่แน่ แม่สิไปธุระจักคราวก่อน
อันนี้จักบาท
20 ครับ
เอ้า บาส โตมาจากกรุงเทพตั้งแต่มื้อใด
มา ก็มาถึงเมื่อวานนี่แหละครับ
แล้วสิมาอยู่จักมื้อล่ะ
ก็ว่าจะมาอยู่นี่เลย ไม่กลับกรุงเทพแล้ว
อ๋อ เออ เดี๋ยวเฮาไปก่อน อันนี้จักบาทนี่
20 โอเค เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเฮาไปก่อน เฮาไปก่อน
เจอกัน เจอกัน
ก็คนมันรอเธอมาตั้งนาน ข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยว
ทั้งเบิดจักบาทจ้ะ
20 บาทครับผม ครับ ขอบคุณครับ
อ้ายเป็นคนทางใดจ๊ะ คือบ่เคยเห็นหน้า
อ๋อ ผมเป็นคนบ้านนี่แหละครับ แค่ผมไปเรียนอยู่กรุงเทพ เรียนจบเพิ่งกลับมาครับ
อ๋อ จ้ะ
เสียงหัวใจของฉันมันยังคงดังและเต้นแรงเวลาใกล้เธอมันเขินอย่างแรงเธอ
สู สูฮู้บ่ มื้อนี้กูไปพ้อไผ
พ้อไผล่ะ เป็นหยัง โตพ้ออีนั่นบ่ ไอ้เปิบแม่นบ่
บ่ พ้อไอ้บาสหั้นเด้ซะ ลาวหากะเรียนจบแล้วมาแต่กรุงเทพ หล่อคักสู
โอ้ย อีห่า กูนึกว่าแม่นหยัง ที่แท้พ้อผู้ชายสะดีดสะดิ่งคัก
จ้า ป้าสู เมือเมือ มันค่ำแล้ว จักหน่อยแม่ก็ด่า
มันก็ยังแค้น ไม่ใช่เรื่อง
สู กูสิเฮ็ดจั่งใดให้ไอ้บาสลาวมักกู
ก็ต้องเปลี่ยนแปลงเจ้าของให้งามให้เลิศ
สิเฮ็ดจั่งใด เบิ่งสภาพกูดูนี่
บ่ยาก
Wow.
แต่งตัวงามออกไปไสบ่แม่นมีผู้บ่าวหรอบ่
โอ้แม่ค่อยไปหาหมู่
วันนี้แดดร้อนวะวันนี้ไปเล่นไหนดีวะ
จักเลย
ไปเล่นไหนดีวะ แดดมันร้อนนะไม่อยากไปไหนดีวะแดดมันร้อนวะ
ไปรถเล่นปะล่ะ
ก็ได้ ขี่รถเล่นตากลมอะ
ไอ้บาร์คอยมีอย่างสิเว้านำ
อ๋อมึงไปไหนก็ไปก่อนไป
เออเจอกันเพื่อน
โอเค
ไอ้บาร์คอยมีอย่างสิบอกเจ้า
มีอะไรว่ามา
คือข่อยมักเจ้ามาโดนแล้วเจ้าสิมีโอกาสให้ข่อยได้คุยกับเจ้าบ่
ว้ายอีชะนีนี่โอกาสอะไร เอ้ยสวยมากมั้งเอ้ย กูไม่ได้ชอบผู้หญิงค่ะอารมณ์เสียไปแล้ว
เอาเธอเป็นหยัง
ไอ้บาร์เราบ่หามหากู
เอาเธอบ่เป็นหยังเด้อผู้ชายบ่ได้มีคนเดียวในโลกเนาะ
บ่แม่นหยังดอกเสียดาย คนบักรอเหมือนกระเทยแหม
ฮะ
ทำอะไรอยู่
อ๋อเข้ากับอันเอายาออกจากแปลงผ้าเข้าอันตัว
อ๋อ
ตัวมีหยังล่ะ
คือเรามีอะไรจะบอกนาย
มีหยัง
คือเราชอบนาย เราชอบนายมานานตั้งแต่สมัยเรียนแต่เราไม่กล้าบอก
คือ
ถ้านายว่ายังไงก็เราไปแล้วนะถ้านายไม่
เดี๋ยว เราก็ชอบนายเหมือนกัน
ฮะจริงเหรอ
จริง
แม้ข้างในจะเจ็บคงได้แต่ทำใจ อีกโดนปานใดสิกูหัวใจเฮาได้คืนถึงจำต้องปวดร้าวแต่ก็ยังต้องฝืนในมือที่ต้องยืนท่ามกลางผู้คนอย่างเดียวได้แม้ข้างในจะปวดเกินกว่าจะทำใจ บ่ว่าจังใดเฮาก็ต้องหายใจต่อ